ลูกพ่อพันธุ์
อันนี้พันธุ์มูร่านี่บ่โอ
แมน อันนี้ก็ลูก้ผสม
อ๋อ
นี่แหละพ่อพันธุ์มันของผม
ลูกผสม อ๋อพ่อพันธุ์ผสมแต่ตัวนี้ร้อยนี่คือมันมีสองตัวบ่
บักโชคแมน ตัวนี้มันลอยมันเขางอมันก็มีหลายแบบผมมันจะมีแต่ควายแนวนี้ส่วนมากอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ส่วนมากจะมีแต่แนวนี้
ครับพี่น้องเมื่อนั้นผมไปไทย ได้มีโอกาสพ้อกับนายฮ้อยน้อยนะครับผมอยู่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านเรานางามนะครับได้พ้อควายมูร่าของเรานะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมมาบุกฟาร์มควายของเราเลยครับผม ตอนแรกผมนึกว่ามันควายเขาเล่นะพี่น้อง ตอนแรกนึกว่ามันควายเขาเล่กะ ผมก็เว้าตำป้าตำเมืองไปควายเขาเล่แต่จริงๆมันบ่เป็นควายเขาเล่นะพี่น้องนี่ครับตัวนี้ครับพี่น้องที่ผมได้พ้อนะครับ นี่ที่ผมเคยได้พ้อนะครับว่าผมมาถ่ายคลิป กะล่าล้านนะครับพี่น้องในช่องก่อนหักผู้เบามักเลาะนะ ผมก็ว่าที่ไปขอถ่ายแต่ว่าพอแล้วว่าให้เว้ากับลูกไส้ซะว่าซั่นลูกไส้ก็คือนี่ครับนายฮ้อยน้อย เดี๋ยวมีชีวิตนายฮ้อยน้อยอีกคลิปหนึ่งเต็มๆเลยนะครับช่องก่อนหักผู้เบามักเลาะครับ แต่ว่าช่องนี้เขาก็มาเบิ่งมีจักโตน้องควายนี่
37ครับ
37ตัว นี่ครับผมแน่ควายมูร่านะครับผมที่พ้อกันอยู่ตลาดนัดมือนั่นนะครับเป็นเขารูปหัวใจนะครับผม ไอ้ควายเขาเล่นี่มันเป็นของมันเองบ่น้อง
แม่มันเป็นเขาเองเขาเอิ้นเขาอันดิ่งธรณี
เขาดิ่งทรณี
มันซักลงดิน
ใส่ตัวพ่อพันธุ์มันน่ะ
ตัวพ่อพันธุ์มันอยู่ไสล่ะ
พ่อพันธุ์เขาเล่
พ่อพันธุ์แม่มันนอนอยู่ทั้งผิด
โอ้ยนะครับผม นายฮ้อยน้อยครับพี่น้อง มีชีวิตนายฮ้อยน้อยใส่นี่บ่โอ้นี่แม่พันธุ์โอ้เนี่ยป้าดพี่น้อง
โชค
ชื่อว่าโชคนะครับพี่น้องโอ้ย โอ้โหสุดยอดนะครับผม ป้าด นี่ครับนี่อันนี้คือ พ่อพันธุ์ผสมบ่เนี่ย
แม่นครับ
ผสมไทยบ่
ไอเป็นมูร่าครับ
อ๋อเป็นมูร่าแท้เลยเนาะ พี่น้องควายตัวนี้สูงกว่าผมครับ
สูง155
อ๋อ155กะ แต่ว่ามันชูข้อขึ้นมัน160กว่าผลได้ละบัดนี้ ป้าดนะครับอันนี้คือพอมูร่าพ่อพันธุ์ของคอกนี่เลยนะครับ ตัวนี้ว่าอายุเท่าไหร่น้อง
ตัวนี้ไม่ได้ขายครับมันเป็นพ่อพันธุ์แมน
บ่ได้ขายเนาะแต่ว่าคันแม่นว่าเขาตีเท่าไหร่นี่
กะ ขายกะสิ ว่า250,000พุ่นแล้วขาย
อ๋อ 250,000 นะครับอันนี้ก็แม่
แม่นเป็นพ่อพันธุ์
นี่แม่มูล่านะครับผม
อันนี้เป็นจับ
จับแบบใดครับ
ฟาราปัด
จับแบบใด
เป็นควายป่า
ควายป่า
เป็นคือจังควายป่าแอฟริกามันผสมมา
อ๋อ โอ
มันเป็นพันธุ์ผสม้ไก่พันธุ์มาเป็น
นี่พี่น้องควายป่าที่เฮาเห็นใน
เบื้องเขามันจะขึ้นมาทางหลังเห็นบ่
ที่เฮาเห็นมันสู้กับสิงโตเนี่ย
จะเป็นควายสายพันธุ์นั่นล่ะ
อ๋อ
ควายมันเชื้อสายมันมาจากนั่นล่ะ
อุ้ย นี่พี่น้องเฮาสิงโตสิล้มควายป่าได้นี่มันต้
มันตัวใหญ่สูง
องลุ่มเด้พี่น้อง
มันสูงกว่าควายบ้านเฮา
นะครับผม
นี่ควายไทยบ้านเฮาแม่นหน่อยๆซุมนี้มันสูง 150
นี่ครับ นี่แม่นอันนี้ควายไทยบ้านเฮานะครับผม เป็นควายไทยแล้วก็ คลิปที่แล้วผมไปเห็นอยู่บ้านหนองก่อยนะครับควายไทยแท้แม่หนึ่งสูงคือกันนะพี่น้องนี่สูงจังซี่ล่ะนะครับผม
อันนั้นแม่ใหญ่
อันนี้คือควายป่าที่เราเห็นในสารคดีสู้กับสิงโตครับพี่น้อง
แม่นี่ล่ะ
นี่เลยนะครับผมนี่คิดเบิ่งว่าสิงโต
เอิ้นจับ
ตัวใหญ่ๆมันต้องลุ่มสองลุ่มสามนะจังสิเอาควายตัวหนึ่งลงนะพี่น้อง
จับฟาราปัด
นี่
สิมีจับสิมีมูลามี
จับหยังก็
จับฟาราปัด
จับฟาราปัด
แม่น
แล้วก็มูล่า
อันนี้ไทย
อันนี้ไทยนะครับผมนี่เขาโค้ง
มูลาก็จะเป็นพวกเขานั่นล่ะเขาส้มหัวใจนั่นล่ะมูลา
ครับผม ครับผมเขาหัวใจนะครับ อันนี้เขาดิ่งทรณีก็เป็นมูล่าคือกันครับพี่น้อง
มูลาคือกันเหรอแล้วลูกเหรอตี
นี่เขาดิ่งทรณี <laughs> เอาคือว่าสนเข้าเห็นมันจักได
ก็สิออกลูกแล้ว มันฮู้
มันหัว
แม่น
โอ
ฮู้มาล่ะมา
้ มันหัวมันว่าให้เนาะ
แม่นมันฮู้มันบ่ได้เป็นหยัง
โอ้นะครับผม อุ้ยงามแห้งนะครับพี่น้องเฮา นี่ผมอยู่ฟาร์มของน้องมะเดี่ยวนะครับผมบ้านดอนเงิน
ใกล้จะออกลูกแล้ว
ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับพี่น้องอยู่ เดี๋ยวมีคลิปหนึ่งที่เป็นชีวิตในห้อยน้อยเต็มๆนะครับช่องก่อนฮักผู้เว้ามักเลาะเด้อพี่น้องก็ไปติดตามได้มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่ง ควายหลายๆนะพี่น้อง
ฝากผู้ใด
วันนี้เลี้ยงควายจังซี่มีปัญหาหยังว่าหน้านี่
บ่มีครับมันกว้างยา
บ่มีเนาะมันนั่นแล้วเนาะ
ปล่อยไปได้ปล่อยไปเลี้ยงได้
ครับผม ครับผม
ผู้นี้ก็ขายคือกันนี่
หมู่นี้ก็ขายนะครับพี่น้อง
ผู้ใดมักสนใจมีแม่นางมีแม่ลูก
ครับผม
แม่ม่าน
นี่ครับนั่นพี่น้องเฮาที่ว่าเฮาเห็นในสารคดีครับพี่น้องสิสู้กับสิงโตนี่นี่ล่ะเขารูปหัวใจแหละครับ นี่โตซ้ำนี่มันสิทธิ์สิงโตตีลังกาทวนผลเด้นี่ เห็นเขามันจังสิครับพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดนอกจากเลี้ยงควายแล้วเฮาเลี้ยงหยังอีกว่าม้าบ่
สุดยอด มีม้ามีงัวครับ
มีม้านะครับผม เมื่อกี้คลิปก่อนนี่ผมเห็นเบ้าผมขี่ม้าพร้อมเด้พี่น้องเขาไปติดตามได้เด้อพี่น้องเบิ่งทั้งช่องก่อนฮักทั้งช่องคนค้นชีวิตแล้วก็มีในเพจ
เฮ้ย
Facebook อีกนะครับพี่น้อง เพจ Facebook นะครับ2ช่องทาง4 Channel เด้อพี่น้องช่องก่อนฮักผู้เบ้ามักเลาะช่องคนค้นชีวิตแล้วก็เพจ Facebook เหตุผลเหนือชีวิตนะครับพี่น้อง จับได้ป่ะเนี่ย
จับได้ครับ
อ๋อจับได้อ่ะถือกล้อง บาดบ่ให้เนาะ
บ่ครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
จับเลยตัวแม่
อ๋
บ่ร้ายดอก
อีหลาอีหลาอีหลา
มันขี่ก็ได้
<laughs> เป็นที่ก็ได้นะครับควายมูร่าห์นะครับผมเขาดิ่งทรณีนะครับแต่ว่าเห็นเขาสิมีคนอยากได้ปะ
แปลกเนาะมี
อ๋อก็อยากได้คือกันเนาะ
มันแปลกมันบ่ค่อยมีเดะ มันหายากเดะเขาแบบนี้ตั้งแต่อ้ายถ่ายมาเห็นจักเที่ยบ่เขาแนวนี้
เห็นตัวหนึ่งอยู่เขื่อนอุบลรัตน์แต่ว่ามันเป็นควายไทย
เออ เออ
เป็นควายไทยเป็นควายพันธุ์ไทย
แม่น
นี่กับมูร่าห์เด้พี่น้อง
แม่นมูร่าห์เขาตู้นั่น
เขาคือสังเกตควายไทยกับควายมูร่าห์คือ
แม่นมูร่าห์สีดำ
มูร่าห์มันสีดำปึ๊ดนะครับ
แม่น
ขนยาวนะพี่น้อง
แม่นครับ
แต่ว่าควายไทยเฮามันก็สิออกสีออก
สิออกเหลืองๆแม่น
ดำแดง ดำแดงเหลืองนะพี่น้อง <laughs> การเฮ็ดฟาร์มควายนี่ยากบ่ได้เฮ็ดมา
ก็บ่ยากเพราะว่าเรามีประสบการณ์เรามีความรู้
อ๋อมีความรู้มีประสบการณ์เนาะแต่ว่ามันประทับใจตรง
แม่นครับ
อายุยังบ่ถึง30นะพี่น้องเฮา
แนวเรามักเราได้เลี้ยงแล้ว
แม่น โอเค
เราได้ดูแลเรารู้จักวิธีดูแล
ครับผม
รักษาเรื่องโรคเรื่องภัยเราก็ป้องกันฉีดวัคซีน
ครับ เฮ็ดเอง
แม่นเฮ็ดเองเราก็ไปขอวัคซีนอยู่ปศุสัตว์ เพิ่นก็ให้มาเราก็มาฉีดเอาเพิ่นบ่สะดวกมา
เพิ่นก็ให้มาเฮาขอฟรีบ่
แม่นครับเพิ่นให้ฟรีวัคซีน
อ๋อให้ฟรีนะครับผม
เพราะว่าวัคซีนเพิ่นเฮ็ดมาแจกไอ้นี่อยู่แล้วรักษามันรักษาโรค
แต่ว่าบัดนี้พี่มาเห็นเนาะเฮามาเห็นเฮาเลี้ยงควายแล้วก็ เฮามีฟาร์มควายแล้วในยุคนี้เนี่ยพี่แนะนำว่าให้เจ้าของเฮ็ด YouTube นำเด้อ
ครับผม
ให้เฮ็ด YouTube นำนะครับผมแล้วมี Facebook ได้ลงเพจ Facebook นำได้ยิ่งดีเพราะว่า Facebook ก็เปิดโอกาสให้คือกัน ให้เฮาได้โพสต์ลงแล้วก็สร้างได้คือกันทั้ง YouTube ทั้ง Facebook เด้อเพราะว่าผมก็ถ่ายคลิปน้องเขามา 2-3 คลิปนะครับก็เห็นพลังในตัวน้องเขาแล้วผมก็อยากให้น้องเขาเฮ็ดหลายๆทางนะพี่น้องเพราะว่าถึง บางที่มันช่วงจังหวะมันถือควาย ป่วยควายเป็นโรคหยังจังซี้ เฮาก็ยังสิมีอีกทางอื่นจังซี้นะ คือในยุคนี้เฮาต้องเอาหลายๆทางเด้บ่แม่นว่ามักโลภเด้พี่น้องคือมัน
หมู่เขาแนะนำอยู่ว่าให้ถ่ายลงมันเอ้ยบ่ทันได้ไปสมัครไปครับบ่ทันได้เฮ็ดช่องเฮ็ดหยังอยู่
ครับ ครับ คือบ่แม่นว่ามักโลภนะครับพี่น้องคือแบบ เฮากันไว้หลายๆทางนะก็ดีนะพี่น้องเฮาอันนี้คือเว้ากันตรงๆแล้วก็ จังผมก็มี2ช่องเนาะจังพี่ก็มี2ช่องนะ
ครับ
YouTube เฮาก็เฮ็ดไว้ว่าช่องนี้นี่บ่ได้ลงอิหยังมาเป็นปีแล้วนะพี่น้องบัดนี้ก็มาลงควายให้พี่น้องเฮาเบิ่งก็ เพราะว่าบ้านเฮามันก็ควายหลายนะครับพี่น้องเฮาก็ลงไว้ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเพื่อสนใจผู้ใดอยากได้งัวได้ควายไปเลี้ยงนะครับก็สิบ่ได้ลงได้ควายหรอกครับพี่น้องก็ พองัวงามๆก็สิลงให้เบิ่งพอสัตว์เลี้ยงสวยๆก็สิลงให้เบิ่งนะครับอันนี้ถือเป็นคอกตัวอย่างอีกคอกนึงนะครับพี่น้อง กับงัวพันธุ์ มูร่าห์พันธุ์จับพันธุ์อีหยังเนาะ
พันธุ์ไทยหลาย
พันธุ์ไทยหลายนะครับพี่น้องสนใจก็เดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้เด้อพี่น้องครับนี่ครับนายฮ้อย
เลยมาเลี้ยงเบิ่งเลย
น้องมะเดี่ยวนะครับผมบ้านดอนเงินตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับผมควายสายขอนแก่นก็หลายครับพี่น้อง เอาพี่น้องเฮาก็เอาซ้ำนี่แหละนะครับผมเนาะ
เอาเบอร์โทรบ่
เบอร์โทรมีแล้ว
เจ้
คลิปหน้าทางหน้าเฮาก็จังว่ากันไหมเฮาจังไปทางไหมครับพี่น้องมื้อนี้ก็เอาซ้ำนี่วันนี้ขอบคุณน้องมะเดี่ยวนะครับผม
ครับ
ให้โอกาสได้มาชมฟาร์มควายแล้วก็
สวัสดีครับ
อีกช่องหนึ่งก็พาไปขี่ม้านะพี่น้อง <laughs> สุดยอดมากๆครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องคนค้นชีวิตครับ โอ้มีข้าวบ่อยหน่อยน้ำอีกนี่ก็นายฮ้อยน้อยคือกันวะนี่
ดีครับ
<laughs> สวัสดีครับผม นายฮ้อยน้อยคือกันบ่ฝึกงานบ่
เฮ็ดได้แปดปีแล้วครับ
โอ้เฮ็ดได้แปดปีแล้วก็เป็นผู้
หาเฟี้ยงหาหญ้า
หาเฟี้ยงหาหยังเนาะเป็นไดยากบ่เลี้ยงควาย
ก็บ่ปานใดครับ
บ่ปานใดเนาะพ่อสู้อยู่เนาะ เอาโอเคโอเคสู้ไปดีกว่าปล่อยเวลาว่างให้เป็นแนวอื่นเด้อ โอเคครับผมเราพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สุดยอดมากๆครับ